คุณธรรม คือคีย์เวิร์ดสำคัญในการปฏิบัติงาน กองส่งเสริมองค์ความรู้และความสัมพันธ์ระหว่างองค์กร สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้ตระหนักในการพัฒนาให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ภายใต้คุณธรรม ห้า ประการ พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู นอกจากนี้ยังได้สรุปบทเรียน เอ เอ อาร์ การดำเนินกิจกรรมตามแผน และเปิดรับฟังข้อเสนอความเห็นจากบุคลากร ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ โดยดำเนินการตามคุณธรรม ห้า ประการคือ พอเพียง ลดการใช้กระดาษพลาสติกจากการใช้เพียงครั้งเดียว และขยะจากเศษอาหารด้วยการยกระดับรับส่งเอกสารทางราชการผ่านระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ และแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งลดจำนวนกระดาษในการใช้พิมพ์ ลดพื้นที่ในการจัดเก็บเอกสาร ลดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อ รวมถึงรณรงค์ลดการใช้ถุงและแก้วพลาสติก ด้วยการจัดจุดบริการยืมถุงผ้า ใช้แก้วน้ำส่วนตัว และส่งเสริมให้คัดแยกขยะตามประเภท เพื่อสะดวกในการทำลาย วินัย ส่งเสริมให้บุคลากรแต่งกายอย่างเหมาะสม เป็นไปตามระเบียบของหน่วยงาน เพื่อเป็นการสร้างวินัยและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร โดยแต่งกายชุดข้าราชการในวันจันทร์ ชุดผ้าไทยในวันอังคาร ชุดสุภาพในวันอื่นๆ สุจริต สแกนบัตรเข้าออกตามเวลาที่ส่วนราชการกำหนด มีระบบตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างอย่างถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการตรวจสอบครุภัณฑ์ประจำปี และร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ พร้อมทั้งปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จตามเวลาที่กำหนด จิตอาสา กระตือรือร้นในการมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของหน่วยงาน กำหนดข้อตกลง การเข้าร่วมกิจกรรม ส่งเสริมการเสนอตัวในการร่วมกิจกรรมของบุคลากร กตัญญู กตัญญูต่อภาษีประชาชน กำหนดเป้าหมายและตั้งใจพัฒนาตนเอง พัฒนางานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ส่งเสริมความรักความกตัญญูให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมที่สำคัญของชาติ ศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะนอกจากนโยบายด้านคุณธรรมจริยธรรมที่ว่ามาแล้วนะคะก็คือทางกอสเนี่ยยังคำนึงถึงวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะอย่างเช่นการทักทายการพูดคุยนะคะก็คือเราจะมีวัฒนธรรมของความเป็นไทยมีรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะคะรู้จักพี่น้องนะคะแล้วก็ทำงานด้วยกันด้วยจิตใจแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้บุคลากรมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น กองส่งเสริมองค์ความรู้และความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรยังคงมุ่งมั่นและพัฒนาให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบต่อๆไป และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านคุณธรรมอีกด้วย